สบายดีพอแม่พี่น้องทุกคนมาเมื่อน,นี้มาเห็ดออมกุบกินน้ำกันเนาะส่วนวิธีเฮ็ดเฮ็ดแนวไหนไ,ไปเบิรงกันเลยก่อนไปหับซมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อโบอพาดวิดีโอใหม่ๆคาอิดก,ก็มาเบิงงส่วนประกอบก่อนเนาะมีหัวสิงไคหอมแดงกระเทียมมักเพชรข่าเบือเกลือแป้งนวัวปลาแดกแล้วก็กบอา รึ่งกิโลเนาะเมื่อนี้จะใส่กบเึ่งกิโลแล้วก็หมักบัวหมักเขือซอยเป็นเปียงให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็ผักกาดหอมบัวใบขี้หูดผักอีตูแล้วก็ผักซีเนาะมาเริ่มขั้นตอนการเฮ็ดกันเลยเนาะก่อนขั้นตอนทับอินเฮาก็เอาอาหัวชิงไข่หอมแดงกระเทียมหมักเผ็ดมาตำให้มันมุนก่อนเนาะ หลังจากที่ตําเครื่องมูลแล้วก็ตักออกใส่จานไว้หลังจากนั้นก็มาเริ่มตํำข้าวเบือเนาะข้าวเบือ,อน,นี้จะใส่อยู่อันหนึ่งถ้วยน้อยเนาะแล้วก็ตําให้มันมูนเลยเด้อ หลังจากที่ตำข้าวเบื่อมุนแล้วเขาก็เอาน้ำก่อยใส่ในเดอ้อค่อยลืมทายตอนทีเอาน้ำใส่เนาะอันนี้ก็มาข้างหม้อแล้วก็ใส่น้ำมันน้อยนึงหรือบาถ้าแม่นไผ่โบอยากใส่น้ำมันก็ใส่น้ำก็ได้เดอ้อหลังจากนั้นก็เอาเครื่องที่ตำกี่นี่เนาะลงไปพัดให้มันหอม หลังจากที่พัดเครื่องหอมแล้วก็เอากบเทลงไปเลยเนาะกบนี่ค่อยก็จะตัดเป็นตอนอน้อยๆแล้วก็ล่างใส่น้ำเกลือเรียบร้อยเนาะเพื่อโบยมันขาวหลังจากนั้นก็พัดต่อไปให้ได้ประมาณให้กบสุกประมาณ50หลังจากนั้นก็ใส่เกลือแป้งนัวลงไปเนาะ เกลือแป้งน,นัวข่อยใส่แนวและหนึ่งบวงกาแฟเนาะแล้วก็ประแดก3ามบวงแกงเทลงไปแล้วก็พัดต่ออีกจากน้อยนึงให้มันมีกลิ่นหอมหลังจากนั้นก็เทน้ำลงไปประมาณหนึ่งถ้วยเนาะ หลังจากนั้นก็ท่าจนน้ำฟุตแล้วก็เอาเข้าวเบือที่เอาก่อยน้ำลงไปอันอันนี้นี่เฮาก่อยน้ำย้อนว่าโปอยากให้ข้าวเบือมันเปลี่ยนก้อนนะเฮาต้องได้ก่อยน้ำก่อนก่อนที่จะเอาลงในหม้อหลังจากนั้นก็เอามักบวบกับมะเขือลงก่อนเนาะเอาอันใดที่มันสุกยากลงก่อน หลังจากนั้นก็เอาฝามาปิดไว้เนาะถ้าจนมะเขือมะบวบข้าวเบือสุกอ่านเวลาเอาข้าวเบือลงะนะก็อย่าลืมคนในเด้อระวังข้าวเบือมันติดก้นหม้อเนาะหลังจากนั้นก็เอาพักลงไปเอาเอาพักกาดนี้ลงไปก่อนถ้าอยู่ลาวนี่นะอันแม่ค่อยเห็นนี้เราจะใส่พักคาดลงไปนําในออมกบ กินละเฮินเฮินป่านี่โอ้แซ่บขนาดเลยหลังจากพักซุกแล้วเนาะผักกาดซุกแล้วก็เอาพักหอมทุกอย่างลงไปพร้อมกันเลยถ้าแม่นไผ่มีพักกระแยงนี่ใส่พักกระแยงนี่แห้งแซบกบป่านี่ถ้าันใส่พักกระแยงนี่แซบ,บแท้แซบวาเลยอันนี้คอยอยู่ต่างประเทศพักกระแยงมันกะหานยางหนึงเนาะอ่า พักให้มันยุบจากน้อยหนึ่งแล้วก็ปิดไฟได้เลยถ้าผายเบิงจบแล้วขอคนละนนงไลไ์เป็นกำลังใจให้ในเด้อแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าบ๊ายบาย